เป๋นตังใดเหียบ่ฮู้นะ วันนี้อยู่บ้านอยู่บ่ฮู้ เอฟซีก็บอกหื้อมาบุบหมู เออ ลูกพี่ ลูกพี่ อยู่ก่อนะ ขี้อยู่กะ ปัดเต้า
ไอ้หยังอะไร ยิงเขาไอ้หยังนี่
ก็มาเซาะเนี่ยกะ เอฟซีบอก
เอาว่าไอ้หยังมันต้องต๋ายเนี่ย สักวันสักอย่าง
เอฟซีบอกหื้อมาเซาะบุบหมู
โอ้ ขอด้วยหมูจะเอาไว้เลี้ยงขายเนี่ย ลูกน้อยจะไปกัดเหิมลูกอะ
เออ เอฟซีเขาขอ
เอฟซีไหนหมอ
ก็พอคอมเมนต์ เขาคอมเมนต์เต็มเลย บุบหมูลุงโยครับ บุบหมูลุงโยครับ อี้ เขาว่าอี้
เดี๋ยวหาว่ารอบหน้ามาบุบจ้างฮะ
บ่บุบ
วันนี้บ่ว่าง วันนี้บ่ว่าง
บอกเอฟซีเลยนะครับ ว่าตอนนี้ไอ้โยเปลี่ยนฉายานะครับ เป๋นบ่ใจ้ไอ้โยม้าแล้ว เป๋นไอ้โยอาชา
โยว่องไว
โยว่องไว โยแห่งอาชานะครับผม โย
เยือกเย็นดั่งขุนเขา
บ่มีละ บ่มีแล้วเนาะ ตี้มันมาดีดมาขบเขี้ยวขบกาง บ่มีละ
เลิกเลย
เป๋นแหมสายแล้วตอนนี้
ครับ เป๋นสายแล้ว
สายเยิ่มละ หลับก่อ ถึงวันนี้
ซอฟต์ลง หลับ ครับ พักผ่อนมากขึ้น
เอาเข้าเรื่องเลย
ครับ
ผมขอบุบหมูได้เหรอ
ไปได้ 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 ปอ ปอ บุบ เลิก
บุบ ผมบ่จะบุบต๋ายเตื้อ ผมบุบเตื้อเดียว
โอ้ บ่เอาไง เอ็นดูมันเต๊อะ กิ๋นตี้มันมีนะเต็มบ้านเนี่ย
ไก่ก็
จี้กุงก็มี ไก่โล่งแล้ว ไก่โล่งแล้ว
เอฟซีเขาบอกหื้อมาบุบหมู
เดี๋ยวจะไปสวน วันนี้บ่ได้อยู่ ฮะ จะเนี่ยยังกิ๋นก่อนเนี่ย เนี่ยก็โต๊ะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแกงอ่อมหั้นมี
บ่ใจ้ ไอ้เอฟซีคือบุบแต่เนี่ย
เออ ขอ รอบหน้า รอบหน้า จัดให้ รอบหน้า รอบหน้า ไป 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 ไปละ
บึบ บ่ใจ้ ถ้ามันหันมันล้ำนะ
เออ บ่กิ๋น เออ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไปยื้อผ่อสวนกั๋น
ไปบุบหมูกั๋นเนี่ย
เออ นะ เดี๋ยววันหลังเอาขวัญ เดี๋ยวผ่อไอ้เขาชอบกิ๋นอย่างเลย เดี๋ยวไอ้มา เดี๋ยวไอ้มา
ไอ้จะกิ๋นอย่างกั๋นนี่ เอ๊ะ คิดว่าเขาจะฟังไหม
เป๋นเลิกเป๋นเหล็ก อุ้ยยังบ่แต๊หาตึงบ่เจื้อ ตอนอยู่หลังคีย์บอร์ดนี่สลิดจะได้บ่เตื้อ ปะหน้าก็นิ่มผิว แปะหน้าเลยสองนิ้ว หาหายใจ๋ใส่คิงก็ปิวบ่ต้อง
สวัสดีครับผม PMC ปู่จ๋านลองไมค์ครับผม วันนี้คุณอยู่กับรายการเซาะสาม วันนี้เมนูของเรานะครับ เราจะเอาหมูนะครับ ที่เราซื้อมานะครับผม จะหั่นครึ่งตัวนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นหมูหันนะครับ หมูย่างครึ่งตัว อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นการไปต้มนะครับ หมูนี่ถามว่าเราอยากให้เห็นตอนเราคั่วหมูนะครับ ภาษากลางเรียกว่าอะไร คือการเชือดหมูนะฮะ แต่ว่ามันไม่สามารถจะออกสื่อออนไลน์ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะโดนอะไร โดนบล็อก โดนแบนเอานะครับ เพราะว่ามันมีเลือดมีอะไรนะครับ เราก็เลยทำให้เห็นตอนหมูเสร็จไปแล้วนะครับ ส่วนหมูตัวนี้นะครับ เราซื้อมาครับผม <laughs> เจ้าของก็ เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์ให้เจ้าของทีหลังนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาไปสวนนะครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการกกหมูนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เราก็กกหมูมาบ้างนะครับ ซี่โครงเนี่ยเดี๋ยวเราเอาต้มบ้างนะครับ โอ้โห นี่กะ เออ นี่ เขาว่าละอ่อนหมู่นี่เก่ง เก่งตะใดครับ สามารถกิ๋นเหล้ากับหมูดิบได้ครับหมู่นี่ <laughs> พอหน้ากันแล้ว อ่ะวันนี้เราไม่ให้พี่โยทำอะไรมากนะครับวันนี้เราจะให้พี่โยเนี่ย มาต้มหัวหมูให้เรากินก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า บางอย่างบางเมนูนี้เราต้องทำเองเพื่อความ อร่อยอร่อยนะครับอย่างซี่โครงเนี่ยนะครับ อันนี้จะเอาไปต้มส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราเลาะออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไปทำอะไรฮะเราจะเอาไปย่างนะครับไป
ไอ้มันเบาบ้าไอ้มักเหล้าขาว40ดีกรีไอ้มันเบาบ้าเมาสาวน้อยมันกระตึงมีไอ้มันเบาบ้าไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิง
ก็ว่าเขาโทรหาโยบ่เพราะว่า ถ้าเขาเรียกกับเอ๊ะ คือเขา ความเป็นพ่อครัวเขาอาจจะสู้ไอโยมได้ไง เขาต้องโทรหาไอโย เพื่อไอโยจะเอายามือเขา รักษาแขนรักษาขาของเขา เดี๋ยวนี้ไอโยเข้าไปในขึ้นบนดอยครับ น่าจะไปเอายานะเพราะว่านะยาฆ่าหญ้า มา ฉีดยาตามมูนี่แต่ว่า บางคนนะครับผมฝากถึง FC เลยนะครับฝากถึง FC นะครับ ใครที่คิดว่าพี่โยเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ก็คิดไปนะครับผม แต่จริงๆแล้วพี่โยเลิกแล้วครับเดี๋ยวโทรหาไอโยนะครับ โทรหาไอโยแล้วก็เดี๋ยวให้ไอโย มาจ่วยมักหมู <coughs> นะกับเป็นเมื่อยเป็นไข้เอ้ย มาใจโควิดเดี๋ยวโทรหาไอโยก่อนเนอะ วันนี้เขาก็กินเหล้ากันมุ่งฟ้า เขาใส่ครัวแล้วเอาหัวหมูไปซ่อนก่อนนะมันจะจำหมูได้นั่น
คิงยิบมากำเขี้ยวมีกับพักละ ถ้ากินเหล้าขาวมันแนกหัวคิงกะ ฮะโต๊ะงีบ
มาแล้วเบ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกพี่ ตะกี้ ผมเตรียมมาให้แล้วนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะนี่ไปซื้อลูกกาดมา
อีกา โอ้วันนี้ดีใจสองอย่างน้องมาเอวหาแล้วก็ซัดในบ้านบัดตาย
โอ้ไปตายยังมาไปเลย
อันนี้ซื้อมาเปิดครัวให้เรียบร้อยเนาะ
เออครัวเรียบร้อยค่ะซื้อมาเป็นครัว
เข้าท่ากะ
คือ เคียงหมูเปิ้ลเจขายเป็นมันจะขายเป็นตีนที่เหรออันนี้ซื้อมาโก๊กคนเดียว
หมูใครนี่หมูใคร บ้านใครบ้านบุญนี่ไง
ซื้อจากไหนไม่รู้
อ๋อ
ซื้อมานะครับ
เยี่ยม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 
ซื้อมากันแล้วก็อัน หมูนี่มันเป็น
เอาน้ำแก้ว
มันจะหมูใหญ่แต่ว่านะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มันเป็นหมูน้อยไอ้มักกลางคนนี่
โอ้เข้าท่าเข้าท่า มาก็เดี๋ยวจะมาโทรหาแชทหาตะกี้จะแง่หึ้งนะกะฟังมาเนี่ย
เออ
เอาอันนี้ก่อนบอก
แต่ว่า แต่เมื่อกี้ซื้อเขาซื้อเป็นตัวนะหมูนะ
เมาบนแหละ
เมาเบิ้ล
โอ้ปนดึงตั้งเพศปนดึงอันนั้นหรอ
แล้วเขาจะนี่เขาบ้างอีกเหรอ
บังหน่อยบังหน่อยฮือ
คือ
พริกฮือเกียมเข้าเนาะ
อ๋อจะได้กรอบไปเนาะ
ครับ
ย่างหมูไปตีไปตอนนี้นะเนาะ
ครับ โอ้หม้อนะหมูหม้อนะ
ตะกี้ต้มน้ำอย่า ค่าเซตต้มน้ำเขาก็เอาอัน น้ำลวกแล้วก็ขูดอีกทีนะ
แม่น
ขูดขนแล้วก็
หมูดำนั่นเนาะ
ครับขูดขนซื้อของเจ้าบ้านนี่
โอ้หม้อ
เออหมอกอะ
แล้วไปจะได้มาจะได้สดมาจะนี่บนนี้ว่าจะมาสิ้นเดือนปุ่น
ก็ที่แรกผมก็เนี่ยมันพักกับมันมีงานนะบางเนี่ยมันมีแต่ว่าผมพักก่อน10 วันเนี่ยแล้วก็สดมาหาโยก็อยากจะกินอยากกินหมูย่างอยากกินหมูย่างหมูหันเนาะ
จัดให้
เออแล้วก็ ผมจะถามคือ FC จะมาเฮือบุ๊บหมูไอโยอ่ะ
โอ้ไปได้ยัง
แต่ว่า แต่นั้นน่ะก็เกรงใจไอโยนะกะไม่อยากให้บุ๊บหมูไอโยอ่ะ
น่าฮักขนาดนี้
เพราะว่า
วันนี้กินน้ำเปล่าด้วยกันสักกำกันเนาะ
ได้กะ คือเขากับเอ็นดูหมูไอโยเนาะ ถ้าว่า
เอาไว้ทีแรกเอาไว้ขึ้นในใจเอาไว้สองอย่าง
ไว้ขายกะ
จะขายหนึ่งกับเอาไว้ไปมัดมือแต่งงานใหม่
อ๋อจะไปแต่งงานใหม่
ครับ
เพราะถ้ามันมีหมูก็ไม่ได้แต่งอีก
ไม่ได้แต่งหมูตายหมูเขาไปเอาเขามีหมู
อ๋อต้องเพ่ไปถือ
อันนี้ล้างมือมาแล้วนะครับ
ครับคืออ๋อถ้าเอาหมูนี่ไปเอาไปงานแต่งนี่เนาะ
แม่น
มีพริกไทยก็นี่มีพริกไทย
พริกไทยมีนะ
ไทยมีหมูใส่
ใส่
พี่น้องครับประชาชนครับมีอย่างใส่ตัวนั้นนะครับ
ไปแปลงเตาให้ลุงโยกัน
ถ้ามันมีอย่างใส่สักอย่างเหรอ
กลมใส่สักอย่างกะ
ว่าไปเลย เอาใส่เกลือใส่ซอสใส่กะใส่นักอะ เอามันจนซึมเข้าไปใน ทุกอนูอันจิตมันเหมือนกันเนี่ย นี่เอา
อนุจิตหรือว่าภวังจิตก็ได้นะ
ไอ้ยา
โฆษณาต้องเข้าแล้ว
หมูนี่จะเหมาะเนาะจีนมันไขมันมันน้อย
เหมาะแม่นคนเลี้ยงดีนะนี่นะนี่
แล้วก็อันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นหมูดำนะครับ
หมูดำ
เป็นหมูดำนะครับที่ชาวบ้านเลี้ยงนะครับหมูคุรุบุตะนะครับ แล้วก็เลี้ยงเนี่ยตั้งเพศเนี่ยเปิ่นส่วนใหญ่เนี่ยเปิ่นจะเอา พืชเนาะ พืช
ต้นบอนหมู ต้นกล้วย
ต้นกล้วยต้นบอนนะครับตีบะใจหัวอาหารเนาะหมูมันก็เลยจะมีความแบบว่าถ้าสังเกตหมูนะครับสังเกตหมูนะฮะมันจะมีไขมันน้อยมากนะครับระหว่างชั้นไขมันคุณสังเกตไหมฮะ อันนี้คือหนังและมันนิดเดียวแล้วก็เนื้อเลยนะครับนี่ก็คือ ด้วยการวิธีการเลี้ยงที่ให้อาหารเนี่ยมันอาจจะโตไม่มากนะครับ เขาก็จะเอาพวกแกบเนี่ยเลี้ยงไว้ไอ้แกบ
แกบผสมหมูที่เขาต้ม
แล้วก็ไอ้ต้นกล้วยเนาะ
แม่น
หยวกเนาะ
ครับ
ซอยมันก็บางทีก็เอาบอนเนาะ
ไม่อยู่ไปไหนแม่นต้ม
ต้ม
มาแล้ว
หมูไอ้ก็เลี้ยงอย่างเดียวกันเนี่ยครับ
ของไอ้นี่มันเขามีเวลาน้อยเนาะงานเขาหนักเนาะ จะเน้นแบบหัวอาหาร
หัวอาหาร
แจ้งมาก็เอาหัวอาหารอย่างเดียวเลย
ฝนตกมาเนี่ย ถ้าจะได้ย่างมาเนี่ยหมูเนี่ย
มีปัญหา
นั่งฝอยตีต้อยไอ้น้อยมาสู้ลำลู่ไอ้สู้บ่ถอยสมัยฮะเริ่มเอวสาวขลำขิงเข่ายังบ่มีหมทุยคิงยิบมากำเขี้ยวมีก็พักละโคถ้ากินเหล้าขาวมันนักหัวคิงกะ
บรรยากาศโคตรดี
สุดยอดเลยวันนี้ happy
จับพอดีเลยฝนตกที่สิ เดี๋ยวอันนี้เขาจะมักนะครับแต่แล้วเขาอยากจะหั่นเป็นตัวนะแต่เพียงว่าเขาหั่นเป็นตัวนะมันก็ไอ้มันจะเนี้ยเมนูอื่นได้
ถ้าเห็นอย่าง
เขากินบะเซี่ยงอ่ะ
แม่นถ้าเขาเหลือไว้แหมเกิงเขาจะได้แบบก๊กต้มก๊กอย่างแบ่งกัน
แม่นแม่นได้กินบะเซี่ยงอันนี้จะได้ feeling หมูหันนั่นแหละแต่ว่าครับไปที่ละโคบ
มัน
โคบนี่ภาษากลางว่าได้โคบ
แบ่งครึ่ง
ต้องแบ่งครึ่งไม่ใช่ผักนะ
มันอันเดียวกันแต่มันเป็น essence ที่สอง
ไอเซนที่สองคือโคบ
หนึ่งโคบ มาเต้าหนึ่งหน่วยมีสองโขบ
สองโขบแล้วโขบหนึ่งมีกี่ผัก
ทีมฟุตบอลมีสองผักอย่างเงี้ยสองลาย
สองลาย
คำเมืองนี่มันมีหลาย verb นะปู่จ๋านถ้าพูดแล้วมันเงา
มีหลาย verb ด้วย
ฝรั่งอาย
วันนี้เราจะมาหมักหมูอีกแล้ว
โอ้
ง่ายๆไอ้มีอย่างเขาใส่อันนั้นเนาะจบข่าว
ครับ แม่นเพราะว่าบ้านเขามันไม่มีสิทธิ์เลือก อยู่บนดอยนี่ถ้าว่า 2 ทุ่มนี่คือมืดตึ๊บแล้วนะครับ
จะไป อ๋อมือตึบกูเตี๋ยไอ้อย่างนั้น2 ทุ่ม
สูบอย่าเอาสูบอะสูบบุหรี่ครับ
อ๋อสูบบุหรี่ หมอกับสูบบุหรี่
สูบบุหรี่หมอครับ
เขาไอ้เข่งมาเลยถึงวันนี้
โอ้บักเข่งแล้วช่วง
ไม่ใช่ว่าเข่งเครียดกับงานอ่ะ
งานเยอะ เยอะมากเลย
อันนี้ผมถามแต่อันนี้แต่ก่อนว่าเข้าเมืองตำรวจตรวจเหนียวสุดตัง
ตรวจครับอันนี้ก็อู้แต่เนี่ยตรวจเป็นหน้าที่เพื่อน
เป็นหน้าที่เพื่อนคือเขามีอย่างคือตรวจนั่นแม่นนั่นก็
ก็แม่น อยากตรวจตัวเนาะ
ไอ้มันจะมีอย่างอยู่แล้วไอ้โย โถ่
มันจะมีย้อนคิงเอ็กเนี่ย เอาสาอยู่เงียบๆแล้วมันจะมีย้อนคิงเอ็กเนี่ย
มีหรอกไอ้ตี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 
เขามาพอเตอร์บัตรส่งตัวนั้นมันยังอย่างกัน
ตีตีตีอ่ะตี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 อ่ะตีตีตีอ่ะตีตีตีอ่ะตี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 เอ้ย
ทิ้งบัตรได้ใส่ทาน
แฮมภาคแฮมภาค
มันได้ใส่ทานเขาต้องแจ้ก่อน
บังอะบังอะ
บังนี่อธิบายเป็นคำไทยหน่อยครับเพราะว่าแฟนคลับเรา คนไทยก็เยอะนะครับ
บังก็คือบังก็คือบังนะ
ไข่หัวอย่างขี้กาขี้บัน
เอาซอสหอยนางรมไหมเนี่ยซอสหอย
แม่เนี่ยยังบักเกยอะเอี้ยเอี้ยเอี้ย ตอกอะตอกอะ เฮ้ยไม่ได้สอน
โอ้หมอเว้ย
รู้นะ
ดู
เนี่ยฮะเนาะหูเหตุผลที่ไอ้เป็นอย่างต้องไปหาผามงัวมัน อูนออูนอ
มักหมุนนะโอ้อุ่นได้เฮ้ย
เดี๋ยวกระดูกแตกข้างในไข่หัวจน
โอ้
เบาเขาหัวดีว่ากระดูกแตกแล้ว
หมื่นนี่ได้โอ้มันตอดมือเลย มันเข้าไปทุกอนูเนื้อนะเนาะ นี่จะไปลึก
ดื้อถึงต้องตายแบบเนี้ย
เราต้องเอาไปค่อยๆผงโอมามิ
อู้ไอ้นี่เลยเนาะเพราะเขาก็ไม่ได้จะป้ากันมันตัวก็งานนัก ถ้าแต่งงานไอ้แบบหัวตัดตีว่าจะตรงตัวก็ถ้าว่าตรงนี้ถ้ามานี่ก็
เดี๋ยวผมมาเลย
ถ้าตรงนะ
ถ้ามันว่างผมมาเลย
ครับ ถ้าบอกว่างก็เขาก็บอกว่ากัน
แม่น
ผมต้องปังหัวพ่อหน้ากันได้
ว่าไปเลยเดี๋ยวพอกระทำถึงว่างกะแต่งงานอ่ะ เปิดเอาอย่างว่างเลยนี่
หมูที่ไอ้เลี้ยง
เล่าหาย
เราหายไก่กูก็
ไก่กูหมู
ถ้าอย่างมีส่วนรวม
อย่าไม่ส่วนรวม
อ๋อไก่กู
ได้เลยมีปัญหา
ไก่ เมืองเนี่ยซื้อต้องซื้อตามมูนี่นะไก่ดำไก่เมืองนะ
ได้เลย บ่มีปัญหา
โอเคครับ โอ้สบายใจแล้วเว้ยหาจะได้เมียละบา อุดอุดอยู่ฮัน แล้วเดี๋ยวเขาอมตัวใส่พี่ มาเสิร์ชมาเสิร์ชมา
เอาละครับ
เห็นพัก ละนั่นเดี๋ยวเขาตั้งหม้อ
เอ้ย ติดเรียกมัน หลุนเนี่ยก้า
ประมาณนี้นี่สัก30 โลอ่ะ
อืม
ปู่จ๋านมักได้นวดถึงเนื้อถึงพริกถึงขิงถึงใจ
นวด นวดยังก็หมอนวด
เอ้ย กำนี้ไปห้องไอ้ตัวนึง
ไอ้สมมติว่า ถ้ามันเป็น ไอ้จอดเนี่ย
โอ้ มีน้ำตามีให้ ถึง
ไม่ใช่กับมัน
ก็มันปัจจัยว่าแหกผูกพันอะไรอย่างอะจะเก็บไว้ตัวนี่ก็คือจะไปขอเมียคือมันถึงวันอยู่กับเมียนี่มันได้ไปขอมันเตี้ย
ก็เอาตังค์ให้แตงไปเหรอ
มันมาเหมือนกันคุณค่า
อ๋อมันเป็น
ของทางนี่มัน
ประเพณี
ใช่
คือยังไงเขาต้องเอาหมูไปขอเปิ้นนี่
บ่มีหมูมีตังไปแสนก็เป็นล้านเปิ้นก็
หมูซุกเลยก็
เปิ้นคือเอาหมูดิบก็คือหมูดิบเนี่ยเขา
ไปเป็นตัวเลย
แม่นเป็นฮีดเปิ้น
อ๋อ
ให้อะมีให้เนี่ย
ไปสักโขบมึงเลยก็
เป็นตัวนั่นนะ จะเอาลูก
เขาแบ่งไปโขบเรียบเลยกะ
จะ มึงจะไปเอาลูกเปิ้นมึงเอาลูกกูลุมกึ่งอ๋อ
อ๋อมาได้มาเดี๋ยว
มึงเอาหมูมาโคบเดียวมึงเอาลูกกูกึ่งบนไป
เดี๋ยวเป็นว่าฮื้อเนาะ ไปยะ
ตายกะ
Welcome to the North Side ถ้าบักกินลาบคิงก็ไปทอดไข่ใส่สมุนไพรก็ยอกเข้าไปสองไตก่อนจะออกไปเนี่ยการบ่มีเวลามานอนไก่ฮ้อนจนปอจะไหนขลำหับปอจะห้อยถึงบ้านถ้าเขาบ่มีทะเลก็ยังมีพัทยา
เมนูนะครับ
อันนี้
น้อยตีต่อยนี่หาบัตตาจะฆ่าหา
เราจะอู้มันจะออกได้
ซุปมันอีกกับหมอไอ้
ก็เอาเตอร์คะแนนตอนหาตายไปลืมตานทนเน่าเมื่อไปดิ
ซุปหรือว่าไอ้ซุปเลย
อันนี้เราจะหินน้ำกว้าง
อู้ไปเลอะไปเลยอู้ยังมาแต่หาเต้นบ่เจือตอนอยู่หลังคีย์บอร์ดนี่สลิดจะได้บ่เตือปะหน้าก็นิ่มผิวแปลงหน้าเลยสองนิ้วหาหายใจใส่คิงก็ปิวบ่ต้องถึงก็ตีนลิ้ว
ยังมีบางงามอยู่ อันนี้เราจะหินน้ำกว้างนะครับ
KQ in the building แต่หาก็บ่าวบ้านจะบ้านในจะบ้านนอก
นี่มาแสนเลย
อย่างไอโยเนี่ยผมชอบถามกัน ไอโยชอบเป็นตัวว่าก็ว่าชอบเป็นขางี้
ถ้าในซับถ้าว่าอย่าตอบให้มันแบบว่าพระเอกก็ชอบเป็นตัวไง
แต่ว่า
เดี๋ยวมันแบ่งคนเดียวขาน่ะ
ขากูจะกี่ขานะหมูนี่
สี
สี่ขา โอ้
ขา
แล้วล้ำกว่ากูเตะ
หมู่บ้านอุ้ยไผ่มี5-6 ขา
ไม่ใช่ไอ้โยคนเดียวเลยก็สี่ขา
ไอ้ไผ่ป้าเป็น50 60 ขาบ้างอะ80 ขาบ้างอะ
กินคนเดียวสี่ขาอะไรกูเตะ มีแบ่งก่อนมีแบ่งจมูก คนเกิงเนี่ยคนสองขา
คนสนิทของไอ้จะบอกคอยปรากฏตัวในสื่อ
อ๋อแต่เขาแบ่งสองขา
โอ้บางทีก็ไร แล้วแต่ความพอใจของเขา
แต่ไอ้บ่ชอบเป็นตัว
ไอ้ก็ได้หมดไงแต่ว่าลูกน้องไอ้
กินเป็นตัวก็ได้นี่
ควายนี่ถ้ามีเขานี่ไอ้เอากิน แล้วก็เอาพริกลาบรอจบเขา มาเป็นการซอยมาเป็นการ
เขาต้องเอา อันนี้ใส่ตัวก่อนไอ้เดี๋ยวเนี่ย เอาซอสใส่ตัวบ่
มันเข้าไปในเนื้อในหนังหมดแล้วก็ปี
เอาใส่หน่อยเถอะ
เดี๋ยว
เพราะเนื้อมันลึก
คือสิ่งที่คิงบักควรถามเสียงสลอซอซึ่งให้คิงรับตาฟังคือเสียงสะท้อน
จะมาแปลภาษากะเหรี่ยงให้เราฟังนะครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคน
ก็เลยหมูป่าปูแบดหมูป่าปูแบดก็ตกกันแหละ
วันนี้
ทีนี้ไง
ไปดอย
พวกเรา
ยาแต่ไกล
พวกเราทั้งหมด
ยาละช่วยยานะยานะก็กันกันได้
พวกเราทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลทั้งปวง
ก็กันได้ทุกคน
วันนี้
ทีนี้ไง
ว่า
ของกูขายไม่ได้
พวกเราจะมาย่างหมู
แกแหกล่าวท่อหญ้าเนาะ
ให้ทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านมารับมาชมมารับกินกับพวกเราได้เลยนะจ๊ะ
ประมวลผลแล้ว
วันนี้
ครับตนียอี
พวกเรา
ยา ตะไกล
มาในวันนี้
แฮพี่อีเนาะ
และวันนี้
ดอตนียอีเน่
จะไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะ
จะไม่เลิกออกมา
เราจะมาย่างหมู
แกแฮกล่าวท่อหญ้า
เออ เออเออเออ เออ หมูอร่อยแน่นอน
ท่อหญ้าเดี๋ยวกุยแน่นอนล่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
ไม่ใช่ภาษานี่กะเอ้ย วันของไอ้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
โมป่าผู้แม่เอ๋ย
เราทั้งหมดทั้งมวลทั้งปวงทั้งหลาย
เราทั้งหมดทั้งมวล
ไม่ใช่ภาษาตัวค่ะเรียกนะเราทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลาย
อยาก โอ้โห แบบ
เดี๋ยวลงมานั่งลงมา
อย่าเดินนะกูหน่อยกันเด้โก้หน่อยกันเด้ปวดกึ่งยอโอพีอีแกแหกกล่าวท่อนหญ้าทีนี้ยาย
ยาวแต่ยาวว่ะมาสิ
อันนี้ผมเอาทั้งหมดติดมาเลยเมื่อกี้
เราจะมากินหมูแล้วนะจ๊ะ
ปะแกแหออดท่อนหญ้ามือนึกว่าเนาะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไอ้เนาะไอ้นะ
เออโอเค เอาไอ้จะได้ตับไหนอ่ะ
This can is speak the name we are the kind of man of
สมมติผมเป็นนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งมาเดินมา
ถามกัน
ฮัลโหล
Yes, it's nice to meet you. Yes.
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 ไอ้ what your name?
Yes. โยว่องไว
โยว่องไว
Speed speed โย speed.
Your horse.
Yeah.
Horse horse.
Yeah.
Horse.
Horse not by horse, no. Horse.
Horse.
S N S horse.
Horse.
Yes, you can speak very good.
Horse.
I said I want water, one glass.
ไปเลยอ่ะ
Yes, thank you. Welcome. You're welcome. Nice to meet you.
Yeah.
Yes, I see.
Nice to meet you.
Yes.
Nice to meet you too.
I see television you sing a song.
Sing a song. I rapper.
Oh, rapper.
Yes.
This song remember ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา
No. อันนั้นพีเจอันนั้นพีเจ
Yes, ปูจาน I know.
อันนั้นทีเจ
I know, I know, I know.
I know.
อ้าวโอเคโอเค
Music
Okay,
song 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 up up up.
I remember, Okay, okay.
up me up me Up up.
Sing one style.
up
I remember.
Up me.
โอเค
เออ
ไอ้ก็ฮู้ว่าน้องนั้นดูเปลี่ยนไป เมื่อน้องนั้นมีคนใหม่
มันใจละมันใจ
เข้ามาแทนที่อ้าย
เล่น ต้มกระดูก เอาไปกับแกมก่อน กินอยู่นี่ ต้มแบบ บ้านๆเลยนะครับ กินไปครับ เมนูเป็ดกับแกล้มแต่ทำต้องเดือดร้อน ตามมาหมดก็หมดครับมาเหลือ ครับเพราะว่าอย่างที่เรากี่หมดนะครับ
สิ่งที่ฮารู้สึกเหมือนตีนฮาเดินนอกเกมและนี่คือรามของเหนือสุดแดนสยาม
อันนี้ต้มส้มแต่เนี่ยไข่เถียงให้เอา
ต้มขนาดเลยอะ ส้มแบบชนิดที่แบบมีรสชาติอื่นเลย ต้องตักพริกเลย กินนี่แบบว่า โคตรเหนียว
เดี๋ยว
ไอ้มันเบาบ้าไอ้มักละควายใส่เพี้ยหัวดีไอ้มันเบาบ้าไอ้มักเหล้าขาว
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆ หมูคาร์บอนของเราครับ ดูสภาพครับผมตอนนี้
ในที่สุด
เป็นสูตรไหนเนี่ยโยนี่
มาจากมณฑลศรีสวนครับ
อ๋อเป็นหมูคาร์บอนเหรอ เป็นหมูที่สังเคราะห์
การปิ้งย่างแบบอีตีเขาสอนไอ้มาคือมันต้องปิ้งเหนือระดับน้ำทะเลสีเพิ่มตก
โอ้สีเพิ่มตอก
ครับถ้าว่า
ตับนี่กินได้กะ
ได้กะจิ้มน้ำจิ้มสามรสเดี๋ยวไอ้เอามา น้ำจิ้มป้าฝนนะครับนี่ครับโอ้โห ขอโปรโมทน้ำจิ้มสามรสป้าฝน
เดี๋ยวเอาตับไปซอยตับไปซอยตับไปซอย
นี่ยกมาเพื่อ
พอกัน
แต่ขนาด TikTok ยังโดนแบนแล้ว YouTube จะโดนแบนมันจะเป็นอย่างไป ถ้าคนติดตามเนี่ยเขาเปิดซองไมค์เขาถึงมาตัวหาเนาะ
แม่น
มันแดงอยู่นะ
กินมานะ
พี่จาน
แดงไปเลย
โอ้หวานดาด
นี่อยู่เนอะ
หวานดาด
เดี๋ยวเอาหมูมาจิ้ม
ผีก้ายักษ์อะ ดูเขายักษ์ผีก้ายักษ์ตั้งเมียก็
ไอ้หมาที่ไปเลยว่ะวันนี้มันได้แล้วซุกแล้วอย่าง
มันถามว่ามันซุกก่อนจริงๆแล้วตับเนี่ยซุกล่ำมาได้มันจะแข็ง เพราะหมูนี่มันกินเหล้ามาเอ้ย ตับแข็ง อันนี้เลยยกมาเลยมาปาดพอแล้วอันไหนซุกซุก ถ้ามันซุกเขาก็กินถ้ามันซุกเหรอ
กูกิน
ย่างต่อ ลองพอ
เน้นความสะอาดนะครับ
โอ้สุขาอนามัยเข้ามาไปทีนึงกะ
อันนี้มัน
ย่าง
อันนี้เดี๋ยวเขาเอาไปขอจับสุมาหนึ่ง
ปาดพอกัน โอ้ทางไหน
อันนี้ห้อมคำ
ทางไหนมันซุกแต่ตัวนี้
เพื่อเขาจะได้แบบ
เอาอีได้ก่อนไอโยไอโย เอาเฉือนเอากันนี่ได้ก่อน
ได้ไงเอาตีมันซุกนะ
เอาเฉือนเอาตีมันซุกเนี่ยเฉือนหน้ามันอ่ะ
หวานจริง ได้หมดครับ ขอเพียงส่งเสียงมา
ผ่านได้
คนร้ายเต็มตัวนี่ขวัญ เข้าให้อย่างไร
โอ้ น้ำจิ้มกาเขียมเนี่ย
โอ้มีอยู่นั่งผมได้เนาะนี่เขาจะแซะอีเนาะเพราะว่าตรงนี้เขาจะกินได้แล้วไงจานนี่ไงนี่จาน
เอ้ย
บอกกันนะ
เหนียว
เนี่ยเดี๋ยวเฮาไปอังแหมกำ หวานจั่ว นับไปนับมาเอาหามันอะบ่า ไป
เหมาะเลยหมูนี่
เนี่ยครับ เอาเด็กๆ เอานี่ไปอังอีกทีนึง ถ้าเน้นหวานนี่ได้แล้วนะ
เหนียวเจี๊ยเจ้ามันนะกะ ซื้อไหนมาน่ะ
หมูกรอบ ตะกี้เนี่ย ลองเนี่ย ลองแคบเนี่ย ตี้ตั๋วเอานิ้วสอดแหย่น่ะ มันทำให้มีหล่อลื่นเนาะ มันก๋านกล้ามเนื้อ ขยายของกล้ามเนื้อหมูมัน
โปรตีน อุ้ย อุ้ย สุมาเลย
เออ กองได้กิ๋นอู้กับไผละบาดตัวนี้
เอาซุป ซุป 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 อันนี้ถ้วย ถ้วย ถ้วย ถ้วย
เออ ถ้วยเก่าเนี่ย เอา เดี๋ยวมาปรุงเอง มา มา แล้วก็สู่เขามานั่งกิ๋นแหวนี่
เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวหมูเนี่ย
เออ ไปเกี่ยวข้าวหมูกำเดียวเนาะ นี่ลายเนี่ย ว่าไปเลย ไปได้กิ๋นไปตุ้ย เดี๋ยวหมูเฮาบ่งามกะ
อันเดี๋ยวผมปิ๊กบ้านก่อนนะ ไอ้ก่อนไป
โอ้ ว่าเลย อยู่ห้องไหนนะ
หืม บ่ใจ้ ถ้าไปหนเดียวนี่มันปิ๊กไปปิ๊กมานะกะ
โอเค โอเค รู้เรื่อง อยู่ด้วยกั๋นนี่
เออ
เดี๋ยวถ้าแล้ว
มาแล้วครับ โอ้
นี่
ต้มหมู มันจะเปื่อยหรือยังฮะ
โอ้ หมู เดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ได้ปรุงเลย
โอ้ อย่าไปสะอาดนักแฮ โอ้ มันจะเรื่องที่จะต้องมาสกปรกอย่างเนี้ย เอาอย่าจิ้มพอกันเนี่ย มันจะเปื่อยก่อน เปื่อยเหรอ เปื่อยเหรอ
มาละ
คุณผู้ชมครับ ตับหมูครับ กับหมูย่างนะครับ หมูย่างเขาหมูคาร์บอนนะครับ ก็ตั้งใจจะไปหมูหัน
แม่น
ได้หมูคาร์บอน
เพราะว่าสถานการณ์
ฝนมันตกอะ
บ่เอื้ออำนวย
ถ้าหมูบ่หันเหรอ เขาก็หันคนเดียวกั๋นเนาะ
ฉันก็หันนะสิ
เนี่ย
ถ้าผักไม่แคร์ล่ะ
แล้วก็แคร์ผักสิ
มาสองตั๋วนี่มันอู้อย่างกั๋นนะ ผีบ้าสองคนนะ
ถ้าใครบ่สนเหรอ
กูก็สนคนเดียวกู
ต้นสนกะ
ไปแล้ว
ยัง
เดี๋ยวยังบ่ได้เล่นเนี่ย บ่ได้กิ๋น นี่ เมื่อกี้ตับหมู อันนี้
นี่ยังไง มักอะ
แรปเปอร์อะ เวลาฮ้องเร็วๆ มันจะลิ้นกักอะ ถ้าได้ แล้วมันจะแบบสับไฟแลบเลยแบบ
โชว์ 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 สเต็ปหน่อย
เอาแรปแบบเมืองบ่ เอาแรปแบบว่าจ้อยซออะ เพราะว่ามันแบบไอ้แบบมีความฮู้เรื่องแบบจะต้องมา
หนังกรอบ
เวิร์บซองเนี่ยมันบ่ฟังฮะ ฮ้องเพลง
ไม่ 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 ไม่
กี่คนเดียวนะ
ไม่ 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 แรป แรป แรป
แรปกำเมือง
แต่ไอ้นี่ใส่มะนาวหน่อยอะ
อ๋อ ยัง
เออ แรป แรป แรปก่อน แรปก่อน
ถ้าแรปแห่งกำ อันนั้นโซมออันนั้น
เก็บมาสอน
สอนแล้วที่เอาไหนมาซอยจิ้น
เออ นั่น ย่างหมูจะได้ให้น้องๆกินเนอะ ผมจะเมียบ้านละ
ตะกี้อู้กั๋นว่าจะอยู่ตวยกั๋นเป๋นหมื่นเป๋นคำ นัดกั๋นไปตังในเวียงป๊อกบ้านดูห้ำเดียว
เนอะ
วันนี้จะลงดอยไปกำน่ะ
ผมไปธุระ ผมเข้าฟิตเนสอยู่
แล้วก่ะ แล้วอะ สัก 3 ทุ่ม
โอ้ ว่าไปเลย
หลับแล้วเนาะ สวดมนต์นอนแล้วเนาะ
แอว
แอวไหน แอวกะลี
โอ้ แอวสองน่ะ
มันออกได้ก่ะ
23 27 เนี่ย
อ๋อ คอหนัง HT HD
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวน้องๆ ก็จะกินกันต่อนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย มีธุระนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมาหาผมนะครับ เขาจะเอาอาหารแมวมาลงนะครับ ต้องกลับไปร้านอาหารแมวก่อน
ก็เดี๋ยวแล้วนี่ก็ไป
อี้เหรอ อี้เหรอ หมูอี้เหรอ
อีจอด
อีจอด
ทีแรกอะ นึกว่ามันจะได้เป๋นหมูปู้ไง มันก็เลยว่าจะตั้งจื้อเป๋นบ่าจอด แต่ว่ามันเป๋นแม่ก็เลยอีจอด
จอด ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับ เออ เอาหัวหมูไปต้มอีกอะ
เออ เรื่องวะ ไม่หัว เอาไหม
ไปเถอะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ครับ
เอา สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปิดคลิปก่อนนะ ปิดคลิป จบกัน ผมปิดคลิป
อ๋อ ปิด ปิด ปิด
วันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเทปเป็นอะไรนะฮะ
กิ๋นกั๋นเอาหมด
มันเป็นวิถีชีวิตของเฮาตี้เป๋นอยู่เนาะ แล้วก็
ก็อยู่ธรรมดาก็อยู่กั๋นนะเอี้ย
อยู่อย่างเงี้ยนะครับ หมูนี่เดี๋ยวก็ย่างครับ แล้วก็ถ้ามันไม่เหลือหรอก เพราะขี้เหล้าแถวนี้เยอะ
บ้า
ถ้ามันเหลือก็เอาไปปั่นหมูไก่หมูหิมเลย
อย่างตี้เฮาอู้กั๋นนะกะ
เดี๋ยวผม อันนี้ผมปิ๊กก่อนนะ
ได้ ได้ ได้
แล้วก็ไอ้เอาหัวหมูมาต้มส้มอะ มาเลย
ก็บ่ลองกิ๋นต้มส้มบ่
เออ ผมกัดแล้ว
ไปกัดนี่กิ๋นหมดนี่
นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ EP นี้เนี่ยผมเนี่ย เริ่มเป็นโรคกระเพาะ ทำไมผมถึงไม่กินน้ำเปล่าช่วงนี้ เพราะผมเป็นโรคกระเพาะ
ตอนนี้โอเค
อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ก็ไหนๆ ก็ไหนๆ แวร์แวร์ อิสแวร์แวร์นะครับ
อย่าลืม นี่ กดซับสไครบ์นะคะ เออ ก่อนกะ
คำคมกะ คำคมกะ
โอ้ มันได้
คำคมกะ ฝากคำคมกะ
เอาเป๋นไทยดีกว่า คนเมืองมันบางคนมันก็บ่ฮู้เรื่อง คนไทยมันบ่ฮู้เรื่องไง ก๋านออกก๋ำลังก๋ายตี้ดีเนี่ย คือต้องวิ่งประมาณ 10 ถึง 15 นาที แต่ถ้าจะวิ่งหื้อดีเนี่ย ควรจะวิ่งทุกวันตี้ 1 กับวันตี้ 16 วิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่ บายบาย รักนะ ปู่จ๋าน ลุงโย ลุงโย ปู่จ๋านมาครับ บายบาย
เดี๋ยว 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 อันนี้เดี๋ยวผมวันนี้ก็ได้อะ ผมมาแล้ว
มันบ่ได้ช็อตอะ
วันนี้นะ ที่ผมจะ คือข้อคิดไปดีกว่า ไอ้ข้อคิดวันนี้ เฮาต้องฮู้จักก๋านเสียสละ
ครับ
ครับ จิตใจ๋เฮาต้องเป๋นคนจิตใจ๋เย็น
นั่น
คนเฮานะ
เย็นอยู่แล้ว
ใจ๋เย็น เป๋นคนเสียสละ
สุขุมเยือกเย็น
ไอ้อย่างน้องนุ่งอย่างเงี้ย ครับ เฮาบ่ได้โขดกั๋น เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเวลามันทำ คนเฮามันผิดพลาดได้ไง
ถ้าเป๋นน้องนุ่งนี่ ไอ้ ได้หมด
มันคนผิดพลาดกั๋นได้
ไอ้หยังกระจ่างนะ มันก็คือน้อง
แม่นบ่
ยังสูอะ
แม่น ตอนที่ผมผิดบ่ได้กระจ่างบ่
มันก็คือ
อ้ายกับน้องอะ มันก็ เออ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ กดไลค์ กดแชร์
เลือดมันตัดกั๋นบ่ได้
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกันต่อ
จะใครแน่
แต่ช่วงนี้ผมงดน้ำเปล่าก่อน เพราะว่าช่วงนี้ผมกระเพาะแดกเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าซัดกันเต็มๆ
เต็มที่
อ่ะ แล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ
ไอ้มันบ่าวบ้าน เมาสาวน้อยมันก็ตึงมี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิงดี ไอ้มันบ่าวบ้าน ไอ้มักลาบควายใส่เพี้ยหัว
มาเอาหัวหมูมาต้มอะ เดี๋ยวจะต้มซดฮ้อนๆ กิ๋นข้าวกับแยกย้ายบ้านนะ ผูกเนี่ยกั๋นอย่างนั้น
ครับผม แบงค์
ปู่จ๋านก็ปิ๊กละ
อยู่ใกล้สุด
จู้หาติดลมแล้วน่ะ เนี่ย ใส่กั๋นเต็มตี้ เดี๋ยวจะสับก่อน จอด อีจอด อีจอดแม่นก่อนี่ อีจอดแม่นก่อ ไปเอาไหนมาหมู จะไปเอาไหนมากั๋น อีจอด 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 จอด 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 อย่าบอกว่าอีจอดนะมึงเฮ้ย โอ้ แหกไก่เหงาลูก จอด จอด บ่น่าเลย โอ้ ก็นึกว่าจะเรียกเขาไปขอเมีย บาผีกิ๋นนี่เขามาเอาไปฆ่าแล้ว จอด จอด เอาไปได้เมียเว้ย
เป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกัน เป็นนาทีสุดท้ายที่เธอกับฉันจำต้องจากกัน เป็นนาทีสุดท้ายและคงเป็นลมหายใจสุดท้าย กระซิบข้างหูก่อนเธอจากไปประโยคสุดท้าย ไม่ต้องห่วงฉัน เดินกันมาเนิ่นนานจนสุดปลายทางที่ต้องจบลง เพราะกาลเวลาจะต้องผ่านไป ไม่มีอะไรที่มันมั่นคง ไม่ว่า